ตัวนี้จะเป็นการเปิดกล่องของเลนส์ตัวนี้นะครับ Viltrox นะครับ แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด Mark ทู เอฟ อี นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้าเลนส์ตัวนี้อีกแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ Viltrox นะฮะ Viltrox เป็นเลนส์ อี เอฟ นะครับ เป็นเลนส์ Sony นะ แพ็กเกจกล้องอันนี้เพิ่งได้มาวันนี้เลยจาก Shopee นะครับ ในราคาหมื่นต้นๆนั่นเองนะ อ่ะลักษณะแพ็กกล่องนะครับ ตัวนี้ได้มาแล้ว ก็จะมีภาษาจีน ภาษาจีนเห็นไหม อ่ะ ข้างกล่องจะเขียนว่า Viltrox นะฮะ Viltrox กับตัวนี้ แล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรไป อ่ะ หน้าเลนส์จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีสองรุ่นนะครับ Mark หนึ่งกับ Mark สองนะจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้ผมซื้อมา Mark สองนะ เห็นเขาบอกว่าโฟกัสเร็วดีนะฮะ ก็สูสีกับกล้องค่าย เปิดออกมาอีกชั้นหนึ่ง ฮะ โอ้กลิ่นในความหอม ว้าว อ่ะ ตัวนี้จะมีถุง ถุงใส่เลนไหม อ่า น่าจะถุงใส่เลน แกะแบบคนโจรเลย นี่ค่ะ จะเป็นผ้ากำมะหยี่ฮะ เอ๊ะ มันจะไว้ใส่อะไรดีวะ นี่เห็นไหม เขียนว่า Viltrox แล้วมาเปิดตัวนี้ มีคู่มือ คู่มือ อ่ะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นใบประกัน อ่า อันนี้ผมได้ประกันมาสองปีนะ สองปีสามปี ได้ประกันสองปีสามปี อ่า อันนี้ใบประกัน อ่า มาเปิดกันดีกว่า นี่ โห อ้อ ความหอม ความหอมนี่มันอะไรกันนี่ อ่ะ เรามาเปิดที่เลนส์กันดีกว่า อุชา อ่า เทียเดน อ่ะ เรามาดูสรรพคุณ โอ้ มีฮูด เป็นฮูด อ่า กลีบดอกไม้ให้นะครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือน Mark แรก Mark แรกมันจะเป็น เอ่อ ฮูดกลม มันจะเป็นฮูดกลมนะเนี่ย เนี่ย นี่จะเขียนว่า Viltrox เป็นรูปกลีบดอกไม้รหัส พี แอล ศูนย์ เจ็ด เรามาดูตัวน้ำหนัก เฮ้ย หนักอยู่นะ อย่าว่าไม่หนักนะ หนักอยู่ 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 หนักกว่าเลนส์ค่ายนิดนึง ระดับหนึ่ง จะมีเขียนว่า Viltrox แล้วก็ เอ เอฟ สามสิบ เอ เอฟ แปดสิบห้า เออ เอ เอฟ แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด Mark ทู เอฟ อี นะ แล้วก็จะมี อ่า นี่จะเป็นเมาส์ เมาส์ E E เมาส์ เมาส์ Sony ก็ตัวนี้จะไม่มี เอ่อ อะไรอ่ะ ปรับมันนวลกับออโต้ไว้ ไม่มี ไม่มีปรับมาให้ แล้วก็ปุ่ม custom ไม่มีให้ วัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ได้ยินไหม อืม เสียงดังอยู่ มันเป็นอลูมิเนียม นะครับ ก็ โดยรวมชิ้นงานก็ถือว่าโอเค ขยับดูแน่นหนา ไม่มีก้องแก้งนะครับ เรามาเปิดหน้าแบบรีวิวแบบง่ายๆ ตัวนี้หน้าหน้าเลนส์อยู่ที่ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ใส่หน้าฟิลเตอร์ขนาด เจ็ดสิบสอง นะ แล้วเราจะใช้ฟิลเตอร์หน้าอะไร สังเกตที่ ฝาปิด ฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ ตรงนี้ฝาปิดหน้าเลนส์ ก็โดยรวมว่าโอเคนะครับ ฝาปิดไม่กองแก่งนะ ดูแข็งอยู่นะ ล็อกเลย อ่ะ มาถึงด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นฝาเขียนว่า Viltrox นะครับ เขียนรหัส E ก็คือ E-Mount นะครับ เป็น เมาส์ Sony นะครับ ใช้ได้ทั้งตัวคูณทั้ง Full Frame นะ เลนส์ตัวนี้ อ่ะ เรามาเปิดฝาหน้า ฝาหลังดิ อ่ะ อ่า โอเคนะครับ ทั้งหลัง อ่า ทั้งหลังจะมีตัว อัปเดต Firmware ซึ่งมีทุกตัวในเลนส์ค่าย ซึ่งในทุกตัวในเลนส์นอกค่ายดิ ในเลนส์นอกค่าย นะครับ ซึ่งมีเกือบทุกตัว อ่ะ แต่ข้อเสียผมดูแล้วน่าจะ น่าเราใช้งานเปลี่ยนเลนส์หรือใช้งานไปนานๆผมอาจผมกลัวว่าอาจจะมีฝุ่น เข้าไปข้างใน นะครับ อาจจะมีฝุ่นเข้าไปข้างใน นะแต่มันจะถ้าจะดีมากเข้าไว้ข้างๆเหมือนพวก เอ่อ Tamron อ่า แปดสิบห้า เอ้ย ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า นะครับ Mark สอง มันจะมี ตัวอัปเดต Firmware Type C นี่ก็ Type C เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมอยู่ในคู่มือเราสามารถอัปเดตมันได้นะครับพวกกล้องรุ่นใหม่ๆอย่างนี้ รวมๆก็ ใส่มุด อู้แน่นอยู่นะ อ่ะ ขนาด เอ้ย รู้สึกว่ามันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเลนส์ค่ายอยู่นะ นี่ขนาดใหญ่กว่า นี่เท่าฝ่ามือผมเลย ใครที่สายไล่เบานี่อาจจะคิดหนักนะครับ แต่ผมไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียส ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ ใหญ่ มีน้ำหนักนะครับ หนักกว่าเลนส์ค่ายแน่นอน แต่คุณภาพไม่รู้ เดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกทีเนาะ จะทำคลิปมาอีกที โดยรูป โดยรูปทรงแล้วก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ เลนส์ตัว Viltrox นะครับ เดี๋ยวระบบการโฟกัส ระบบ ข้อดีข้อเสีย เรื่องสี เรื่อง อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ใน อี พี หน้า ตัวนี้จะเป็นการเปิดกล่องของเลนส์ตัวนี้นะครับ Viltrox นะครับ แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด Mark ทู เอฟ อี นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย